สวัสดีครับพี่น้องอุบัติเหตุอีกแล้วครับ รถ สิบล้อลง ช่องร่องกลางถนนครับ แม่มันคงจะไปแล้วครับ ลูก เหลือแต่ลูก รถเครนกำลังจะมายกครับ ดูพี่น้องเลยต้นไม้ขาดเป็นทางเลย ต้นสะเดาช่องร่องกลางขาดเป็นทางเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ช่องข่าวชาวบ้านครับหาอยู่หากิน อัปเดตข่าวสาร ทั่วๆไปครับเราการหาอยู่หากินของชาวบ้านครับ เส้นโคราชขอนแก่นครับ อยู่ช่วงบ้านส้มครับ สิบล้อลงช่องร่องกลาง ลงเกาะกลางถนนครับ เจ้าของรถก็ยังอยู่ดูแลรถอยู่ครับ รถเครนกำลังจะมายกครับ จะยกยังไงน้อนี่อยู่เลนกะอยู่เกาะกลางเนี่ย ต้องตั้งกรวยขอมถนนนั่นเนี่ยอันตรายมากเลย ไม่มีตำรวจจราจรมาช่วยโบกรถด้วย ไปละสงสัยจะกลับรถมาครับไปกลับรถ พาไปดูใกล้ๆครับ ออกมาแล้วครับกลับรถมาแล้วครับรถเครนกลับรถมาแล้วครับ นี่ครับ บรรทุกอะไรไม่รู้ครับเนี่ย มาเต็มเลย เดี๋ยวเขาจะทำงานแล้วครับ กลับแล้วครับ เครนมาแล้วครับ จะยกยังไง รถเครนจะมายกจะยกยังไง ไม่มีตำรวจจราจรมากักให้ ต้นไม้นี่ไม่ชนะปลูกแล้วครับเกาะกลางเนี่ย ปลูกเท่าไรก็ไม่เหลือแล้วครับ หลุดลงตละที่ขาดที่ละสามต้นครับ สงสัยรอตำรวจจราจรมาโบกรถให้ครับ ถ้าไม่มีตำรวจจราจร ยกไม่ได้แล้วเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอัปเดตข่าวสารครับ คนที่ใช้รถใช้ถนนทุกวันควรจะ กดติดตามไว้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วกดติดตามให้ครับก็ ช่วยช่วยค่ามาม่าผมหนึ่งเซนครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมและติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ